สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี อาจารย์ต้นน้ำหมักสูตรสองนะครับ วันนี้จะพามารับชมสวนยางที่ ฟื้นฟูนะฮะ ปีที่แล้วก็หนักฮะ คนงานเก่าเขาก็ใช้ยาเร่ง แล้วก็ใช้ยาเร่งชนิดรุนแรงเลยนะครับ แล้วก็ กรีดการกรีดก็ไม่ ไม่ค่อยจะโสภาเท่าไหร่ วันนี้ช่างสวนนี้ก็ช่างศิลป์นะฮะกรีดสวยมาก แต่วันนี้จะให้มาดูต้นยางที่ สวยงามฮะ บำรุงด้วยน้ำหมักสูตรสองของจารย์ต้นนะฮะ เนี่ย ให้ดูอะไรใช่ไหมครับ มันใช้น้ำหมักสูตรสองของจารย์ต้นแล้วเป็นไงเห็นไหมฮะสังเกตไหมครับ มันจะมียอดอ่อนขึ้นมาตลอด แต่ไม่ทุกต้นนะสลับกัน สลับกันขึ้นนะฮะเห็นไหม มียอดอ่อนเห็นไหมฮะ มี มัน มันเหมือนได้รับปุ๋ยตลอดนะดูดู ก็จะสร้างยอดอ่อนขึ้นมาตลอดสลับกันเห็นไหมมียอดอ่อน เป็นข้อดีนะฮะ มันก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะนะต้นหนึ่งก็ ก็ขึ้นบ้างบางต้นก็ไม่ขึ้นจะสลับกัน เดี๋ยวก็จะมีต้นหนึ่งขึ้นต้นหนึ่งไม่ขึ้นนะปนกัน ดูดีฮะดูดีเหมือนพืชเจริญเติบโตตลอดนะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ แต่บางต้นทางโน้นก็ไม่มีแต่เดี๋ยวสักหน่อยสักเดือนนึงก็จะมีเนี่ย เนี่ยต้นโน้นก็มี เดี๋ยวผมซูมดู เห็นไหม ยอดอ่อนตลอด คือพัฒนาการเขา เขาเกิดขึ้นตลอดนะ เห็นไหม ต้นทรุดโทรมนะฮะ ก่อนหน้านี้นะฮะแต่ตอนนี้ไม่โทรมแล้ว มีพัฒนาการที่ดีตลอดนะครับ ยอดอ่อนขึ้นตลอด แต่ไม่ทุกต้นนะครับ เนี่ย ที่ยอดอ่อนขึ้นก็คือเขาได้รับสารอาหาร ที่ดีนะฮะปลดปล่อยมาเรื่อยๆนะฮะ การให้ อาหารชูกำลัง คือน้ำหมักสูตรสองของจารย์ต้นให้เขา อยู่ตลอดเนี่ย ตอนนี้สวนนี้ผมใช้การทานะเพราะว่า คนงานเขาชอบการทา การทาที่แผลกรีดนะฮะ ผสมน้ำอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่งนะฮะแล้วก็ ทาไปที่แผลกรีดนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้เดินดูที่สวนเนี่ยข้างถนนผม เนี่ยข้างๆข้างสวนก็ มันสำปะหลังอ่ะเขาปลูกมันสำปะหลังกัน เนี่ยเห็นไหมฮะ ยอดอ่อนอ่ะ มีให้เห็นตลอดนะฮะ เนี่ยมันขึ้นตลอด ไม่ใช่ไม่ดีดีนะฮะแปลว่ามันได้รับสารอาหารนะครับ ได้รับสารอาหารเรื่อยๆเรื่อยๆ ส่วนน้ำยางก็เริ่มมาแล้วฮะเริ่มมาเยอะแล้ว ดูสภาพเนี่ยยางสอยฮะก่อน นี่ฮะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงเช้านะฮะ ช่างศิลป์ก็มากรีด กรีดอยู่ทางไหนทางโน้นเลยนะฮะ บางต้นก็มีก็มีฮะยอดอ่อนมีตลอด วันนี้มาให้ดูยอดอ่อนนะแล้วก็ดูสภาพยาง ที่มันทรุดโทรม เหลือเกินนะฮะ ก่อนหน้านี้นะตัวนี้แบบเขียวชอุ่มชุ่มฉ่ำแล้ว อินทรีย์วัตถุฮะ ขี้เค้กอะไรก็มาใส่ได้เลยนะขี้เค้กอ้อยใครมีขี้เค้กอ้อย ทรุดโทรมเลยครับ ดูนะ ให้ดูยอดอ่อนนะครับวันนี้ดู มันมีตลอด ดูสภาพอินทรีย์วัตถุนะไส้ดงไส้เดือนมาแล้ว ดูสภาพยางผมเนี่ย ทรุดโทรม จนไม่มีอะไร เหลือแล้วนะครับผม ปลดกระโปะไป แต่มันมันหนักฮะ จริงๆเจาะไว้มันก็มีเจาะก็มีนะแต่ว่า เอาไว้ให้มันออกเยอะๆให้มันน่าออกบางต้นนะพูดถึงบางต้น พูดถึงบางต้นที่มันหนักจริงๆเราบำรุงรักษาไว้ก็พักไว้ก่อน นะครับ ให้ดูต้นที่มัน ทรุดโทรมทุกต้นนั่นแหละ แต่ว่าบางต้นที่มันหนักจริงแล้วก็พักไว้ก่อน แต่ อี พี นี้เรามาดูยอดอ่อน เดี๋ยวผมจะซูมดู เนี่ยมันออกตลอดนะครับดูเห็นไหม มหัศจรรย์นะฮะ ออกเรื่อยๆอ่ะ มันมันเหมือนได้กินปุ๋ยเรื่อยๆนะครับ มันก็สร้างยอดอ่อนไม่เกี่ยวกับว่าใบร่วงแล้วสร้างยอดอ่อนนะอันนี้คือมันมีพัฒนาการที่ดีเรื่อยๆครับ เนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยยอดอ่อนเขา ออ ไม่ได้เป็นทุกต้นนะสลับกันเป็น ต้นนี้เขียวต้นนั้นออกขึ้นอะไรเงี้ยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ของอาจารย์ต้นน้ำหมักสูตรสอง